บอกว่าเด็กดาวรุ่งในทีมเราถ้าไม่นับว่าต้องฝึกกับทีมเราผมให้เชสเหนือกว่าวิลเชียร์และซาก้าถ้าในนี้เนี่ยผมว่าเชสเหนือกว่าวิลเชียร์แน่นอน
อืม
กับซาก้าล่ะคุณผักมองยังไงกันบ้าง
คนละตำแหน่งอะแต่ว่าเชสโนหนึ่งหนูอยู่แล้ว
อืม เออ
<laughs> บูคาโยอะแน่นอนว่าตอนนี้เป็นแบบ star boy ของเราแต่เชสอะหนูให้เหนือกว่านิดนึงเพราะว่าตอนนั้นองค์ประกอบทีมเรามันไม่ดีแบบทุกวันนี้อะค่ะถ้าดูรอบๆตัวเชสอะเก่งมากที่แบกมาได้
อืมใช่ ถูก
ความที่เขาเป็น the แบกแล้วภาวะความเป็นผู้นำอะไรอีกเราก็ชอบเป็นคนชอบกองกลางอยู่แล้วด้วยแบบว่าบอลทะลุช่องของเชสยังอยู่ในความทรงจำหลายๆลูกค่ะแล้วก็บางทีดูทีมตอนเนี้ยเวลาทีมเราตันๆอะหลายๆครั้งคิดถึงเชสฟาเบกัส
ถูก อืม เออใช่
คิดถึงการทำเกมขึ้นมาการจ่ายบอลทะลุช่องการโยนบอลของเขาถ้ามีเขาอยู่ในทีมตอนนี้อาจจะความสร้างสรรค์อะไรเงี้ยค่ะเขาทำมันได้ดี
อืม อ่า อืม ครับเออโอ้
อืม
อืม
จบเลยจริงผมว่าเชสยังเหนือกว่านะถ้าตอนนี้เชสเข้าค่าระดับโลกเลยตอนที่อยู่กับเรา
แน่นอนอยู่แล้วใช่
ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ไอ้พวกบอลทะลุช่องการเปลี่ยนเกมเชสมีทุกอย่างเลยแล้วเป็นเหตุผลที่ทำไมเวนเกอร์กล้าปล่อยวีเอร่านะเพื่อจะให้เชสได้เฉิดฉายนะครับ
อืม อืม ค่ะ